นี่คือฟุตบาทเมียนมาย่างกุ้ง 2024 เดินบนฟุตบาทก็เหมือนได้ชมวิว เพราะว่าถนนสวยมาก หลุมบ่อก็มีตามสไตล์ของฟุตบาทค่ะ มีบ้างแต่ไม่มากนะ ความกว้างของฟุตบาทเดินสวนกันได้พอดีเลยค่ะ ฮัลโหล พี่เขาเป็นมิตรมาก เมื่อกี้เกดพูด hello เขายิ้มให้ด้วย ผู้คนก็ใช้ฟุตบาทกันได้อย่างปลอดภัยค่ะ ฟุตบาทบางที่มีราวกั้นให้ด้วยค่ะ ปลอดภัยมากๆ มีเสาไฟตั้งอยู่กลางฟุตบาทเลยค่ะ ถ้าเดินมาแล้วไม่ดูนี่เดินชนได้เลยนะ รถเข็นไม่ได้จอดขายของบนฟุตบาทค่ะ แต่จอดบนถนน คนเดินฟุตบาทก็ยังเดินได้เหมือนเดิม ฟุตบาทสะอาดสะอ้านมากค่ะ ไม่เจอขยะเลย ถ้าเดินเหนื่อยก็นั่งพัก แล้วแวะชมความงามของต้นไม้อุ้ยต้นอะไรอ่ะ สีสวยจัง น้ำสีแดงที่เห็นไม่ได้เกิดจากเหตุร้ายใดๆนะคะ แต่เกิดจากการบ้วนน้ำหมากเขาบ้วนกันตรงนี้เลยค่ะ และเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดไปเร็วๆนี้ น้ำหมากสดๆค่ะเพิ่งบ้วนแน่ๆฟุตบาทตรงนี้ถูกกั้นเขตด้วยลวดสลิงค่ะ เส้นใหญ่และหนามาก ย่านกลางเมืองบนฟุตบาทไม่มีขยะเลยค่ะ แต่มากองอยู่ตรงนี้แทน ทางเดินตอนกลางคืนถนนเส้นหลักมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้มีไฟรถแล้วถนนก็สว่างมากขึ้น ขอบคุณไฟรถที่ช่วยส่องทางให้เรานะคะ ตอนนี้ไฟรถหมดแล้วค่ะ วังเวงมาก เต็งเน่งเน่งเน่ง